มาให้อาหารไก่ครับนะครับเล้าไก่บ้านสวนนะครับแต่ว่าเข้ามาเนี่ยพอดีมันรกนิดหน่อยพวกเศษอะไรที่ไก่มันเขี่ยนะครับทำความสะอาดก่อนนิดนึงแล้วค่อยไปให้อาหารไก่ กุ๊ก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 รอก่อนรอก่อน รอก่อนนะ ก็กวาดรวมกันไว้นะครับแล้วก็โกยออกนะครับพวกเศษใบไม้นั่นแหละครับถ้าเป็นเศษพวกพลาสติกอะไรเราก็แยกออก พลาสติกแยกออกไปขายได้พลาสติกในนี้ก็คือพวก ตะกร้าที่เอามาทำ ที่นอนที่ฟักไข่นะครับมันก็จะผุพังไป นะกองไว้เดี๋ยวเราไปให้อาหารไก่ฝั่งนู้นครับ มานี่มามานี่มาเร็ว อันนี้เป็นข้าวนะครับ อันนี้เปิดมามันจะมีแมลงอยู่ข้างล่างเพราะมีความชื้นเพราะฉะนั้นไก่ก็จะมาจิกกินได้นะครับเปิดและย้ายที่ได้ มานี่มา ข้าวสวยนะครับที่เรากินเหลือนะครับที่เรากินเหลือ อันนี้ก็ย้ายออก อันนี้ก็คือ เอามา เลี้ยงนะครับ ชุดเนี้ยน่าจะเป็นชุดที่4ที่5แล้ว นะครับเป็นไก่บ้านเลี้ยงนอกจากเลี้ยงมันได้ความสุขอะแล้วก็ขายได้นะครับกิโลกรัมละ80 บาทก็คือให้เขา มาซื้อที่นี่ชุมชนก็จะมาเอาที่นี่นะครับไม่ได้ส่ง นะครับ อันนี้ก็ จะได้ออกอีกชุดหนึ่งแล้วนะครับจะได้ออกอีกชุดหนึ่งแล้วพิกัดอันนี้อยู่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับอยู่ที่บ้านสะแรบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับ นะฮะตอนนี้แม่กินข้าวอยู่นะครับผมก็เลยมาให้ ปกติแม่ก็จะเป็นคนมาให้นะครับ โตแล้วนี่ ทีนี้มีอีกกรงน้อยต้องไปให้เขาในกรงเพราะว่าผมเปิดปล่อยแล้วมันจะมีกรงคัดอยู่นะครับซึ่งมันตัวใหญ่แล้วพอตัวใหญ่เราจะปล่อยออกมาแบบนี้เพราะว่าเวลามันเล็กอยู่เนี่ยมันจะแย่งอาหารไม่ได้มันโดนกินโดนแย่งอาหารนะครับพฤติกรรมของ ไก่หรือสัตว์ธรรมชาติเนี่ยเขาจะแย่งอาหารกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวที่ใหญ่แล้วเขาสามารถหาอาหารกินได้ด้วยเนี่ย เราก็จะปล่อยเขาออกมาอันนี้คือกรงตัวน้อยเนี่ยครับอันนี้คือปล่อยออกได้แล้วนะครับมานี่มากินนี่มา ไปกินข้างนอกไหม ถ้าเขาออกไปก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าตอนที่ปล่อยครั้งแรกเขาจะไม่กล้าออกเท่าไหร่นะครับเขาก็จะ ให้กินในนี้แต่เราเปิดประตูออกแล้วคุณจะออกได้เลยนะครับคุณออกก็ออกได้เลยอย่างเงี้ยครับ เอามานะครับ เดี๋ยวเขามากินเองนะฮะ มาแล้วนะครับ น้ำดื่มเนี่ยเราต้องเปลี่ยนถ่ายทุกวันนะครับ ให้ ตัวน้ำส้มควันไม้นะครับผสมกับน้ำเล็กน้อยกินเดือนละครั้งก็ได้ครับช่วยในเรื่องการขับถ่าย อันนี้เลี้ยงแบบบ้านๆนะไม่ได้แบบ ยุ่งยากอะไรนะครับแต่ว่าต้องทำเล้า ให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับหมาเข้าไม่ได้ครับ อันนี้หมาเข้าไม่ได้ก็คือเขาก็อยู่ได้สบาย อันนี้น้ำส้มควันไม้นะครับ ซื้อมามีทั่วไปในท้องตลาดที่ขายปุ๋ยขายอาหารสัตว์นะครับใครทำเองได้เผาถ่านเองก็ใช้ได้ครับนิดเดียวนิดเดียวนะครับ เหยาะไปนิดเดียวในน้ำ นะครับ ข้าวสวยหมดแล้วนะครับอันนี้จะเป็นรำข้าวแล้วนะครับตามด้วยรำข้าวนะครับรำข้าวเนี่ยได้จากการสีข้าวเรามีเครื่องสีข้าวในครัวเรือนเล็กๆทำนา 4-5 ไร่ครับเราจะได้รำข้าวแบบนี้ นะครับเป็น by-product ชั้นดีนะครับเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาได้ผสมน้ำนิดหน่อย นะครับแล้วก็ให้เขากินได้เลยนะครับ ใจเย็นๆ ตื่น กินไปกินไป ส่วนรำข้าวของก็จะจิกตลอดทั้งวันจิกได้นานอย่างเงี้ยครับ ก็แยกๆกันให้นะครับ ให้หลายๆจุด มาดู เล้าสำหรับนอนและไข่นะครับ อันนี้เราใช้ตะกร้าแบบนี้เลยนะครับตะกร้าแบบนี้ให้เขาขึ้นมาไข่ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงฤดูวางไข่นะครับก็จะ แบ่งคนละอันไปเลยนะครับสังเกตดูตะกร้าเท่าไหร่ไข่มีเจ้าของทุกตัวนะแต่ว่าบางตัวเนี่ยเขาฟักไปแล้วนะครับ ทำไว้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ ช่วงนี้ช่วงฟักไปแล้วนะครับฟักไปแล้วแล้วก็มีวางไข่ บางตัวนะครับ อันนี้ก็มีไข่แล้วนะครับ นี่มีหรือยังนะครับ มีแล้วนะครับ อันนี้คือเล้านอนนะครับเล้านอนของตัว ไก่บ้านนะครับ เป็นตะข่ายลวดแบบนี้ นะครับก็ ตะข่ายลวดแบบนี้มันจะมี2ขนาดอันนี้ขนาดแบบกว้างหน่อยถ้าใครที่จะทำให้เอาขนาดเล็กกว่านี้มีนะครับมี เราทำการก่อบล็อกนะครับก่อบล็อกนะ ฝั่งนี้ก็จะมี เช่นกัน อันนี้มีไข่แล้วนะครับ อันนี้ก็มีไข่แล้วนะครับก็ถ้ามีเศษ เสื้อผ้าที่ใช้แล้วไม่ได้ใช้แล้วเราเอามาใส่เป็นหนุนให้เขาได้นะครับ นี่ก็คือเล้าไก่บ้านสวนนะครับ บางตัวก็พร้อมออกแล้วนะครับถ้ามีชาวบ้านมา ขอซื้อเราก็จะ ทำการจับให้เขานะครับ ตัวที่เพิ่งปล่อยออกมาจากกรงคัดเขาก็จะค่อยๆออกมาหากินข้างนอกเองนะครับตอนแรกเขาจะไม่กล้านะครับแต่ต่อไปเดี๋ยวเขาจะหากินของเขาเองอันนี้เขี่ยอะไร อันนี้เขี่ยเศษข้าวที่อยู่ใต้สังกะสีนะครับมันมีความชื้นแล้วมันก็งอกออกมาแล้วตรงนั้นมันจะมีแมลงด้วยนะครับ โอเคครับผมนะครับเล้าไก่บ้านสวนทำเล้าไก่ให้เสร็จเรียบร้อยนี่คือเล้าไก่ในงบประมาณเกือบ 60,000 นะผมทยอยทำเรื่อยๆนะครับ ข้างนอกปิดมิด นะครับบางส่วนมีเทคานด้วยนะครับแล้วก็ ทำการก่อบล็อกขึ้นมา3ขั้นนะครับ3ขั้นแล้วก็ตามด้วยตาข่ายลวดแบบนั้นนะครับข้างบนสามารถคล้อง แยงหรือว่าตาข่ายต่างๆได้เผื่อเขาบินออกถามว่าบินออกไหมบินออกได้ครับแต่ว่ามันออกน้อยมากแล้วมันจะกลับเข้ามานอนคืนนะฮะ รอบนี้ก็100 กว่าตัวครับ100 กว่าตัวนะครับอันนี้เล้าไก่อันแรกตามที่แจ้งไปนะครับแล้วก็ทำเล้านอนเมื่อก่อนมีเลี้ยงไก่ไข่ด้วยแต่ไก่ไข่หมดอายุไข่นะครับเดี๋ยวอนาคตก็อาจจะเอาเข้ามาอีกนะครับเอาเข้ามาเพื่อที่จะไว้กินไข่นะครับโอเคครับผมนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับทำเล้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับหลายคนอยากเลี้ยงหลายคนเห็นแบบนี้อยากเลี้ยงถ้าเราอยากเลี้ยงเราต้อง นะครับ เลี้ยงมันนะครับถ้าอยากเลี้ยงให้มีนะครับให้มีแบบนี้นะครับแบบนี้ก็คือ1ทำเล้าให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยหาพันธุ์ไก่มาลงพันธุ์ไก่ครั้งแรกที่แม่ผมเอามานะครับเอามาจากบ้านในหมู่บ้านนั่นแหละแค่ไม่ถึง10ไม่ถึง20ตัว10กว่าตัวเท่านั้นแล้วเขาก็ขยายไปเรื่อยๆแล้วก็ขายออกไปเรื่อยๆนะครับไม่มีการเอาไก่ข้างนอกมาอีกเลยนะครับแล้วก็ทำการฟักเองฟักธรรมชาติไม่มีตูฟักไข่ นะครับลองดูเลี้ยงแบบง่ายๆอันนี้อาหารก็คือรำข้าวข้าวที่เรากินเหลือนะครับแบบนี้ แล้วก็อาหารว่างต้นกล้วยนะครับสับให้ละเอียดผสมกับรำข้าวให้เขากินด้วยนะครับหรือใบหญ้าเขียวให้จิกด้วยเขาจะได้มีน้ำหนักดีนะฮะน้ำหนักดีโอเคครับผมหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ